เอ่อ วันนี้ได้พระเก่ามานะครับ ร่องรอยก็เป็นรอยเลี่ยมจับทองมา พลาสติกนี่แตกร้าว มองไม่ออกครับว่าด้านไหนเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะลอง แกะดู แกะออกมาแล้วนะครับ เป็นแบบนี้
leo ทำไมหนูไม่ เอาแบบแบบโทรศัพท์ไปชาร์จก่อนลูก
ผมก็ไม่รู้พระอะไร เดี๋ยวแกะออกทั้งหมดดูด้านหลังด้านข้างนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้ พระก็จะมีน้ำหนักหน่อย ด้านข้าง ด้านหลัง ตามนี้ฮะ